สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Hope ประกายแสงแห่งความหวัง สิ่งที่สวยงามที่สุดนั้น มิอาจสัมผัสได้โดยการสัมผัสทั้งทางกายทางสายตา ทว่าต้องรับรู้ผ่านหัวใจกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขา ไปพร้อมกับเราครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับน้องเบนนะครับน้องเบนเกิดมาก็เป็นพิการแต่กำเนิดนะครับก็คือไม่สามารถรับรู้อะไรได้คุณหมอบอกว่าเป็นระบบที่สมองจะมีการสัมผัสได้ต่อเมื่อคุณแม่อุ้มแล้วก็คุณตาจะอุ้มนะครับแล้วมาเห็นว่าน้องเนี่ย พิการประมาณสักกี่เดือน
ประมาณ3เดือนค่ะ คือตอนน้องได้3เดือนเนี่ยเด็กๆปกติอะค่ะก็อาจจะเริ่มมองเห็นแต่ว่าน้องไม่มองอะไรเลยสมองซีกหนึ่งของน้องซีกข้างหน้านะคะฝั่งหนึ่งคือไม่มีสมองยังเป็นน้ำอยู่
แขนนี้ยกเองได้อะไรได้
ยกเองได้ขาไม่ได้ค่ะ
ขาเดินไม่ได้ ตั้งแต่แรกที่คลอดมาเราเลี้ยงมาเองโดยตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
คุณพ่อเขาไปไหน
เขาไปตั้งแต่น้องยังไม่คลอดด้วยซ้ำ
แล้วทุกวันนี้ใครช่วยเหลือน้อง
ก็มีแต่ ช่วยกันเอง
เป็นไงชีวิตท้อไหม
ไม่ท้อค่ะ ท้อมันท้อไม่ได้
แล้ววันหนึ่งลูกไม่อยู่เราอยู่ได้ไหม
หนูว่าหนูอยู่ไม่ได้ถ้าหนูไม่มีลูก เพราะ ทุกวันนี้หนูทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเขาคนเดียว
แต่คุณหมอบอกว่ามีโอกาสใช่ไหม
แทบจะไม่มีโอกาสเลยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าก็ต้องค่อยๆเลี้ยงเขาไปอะค่ะกายภาพให้เขาทำให้ร่างกายเขาไม่แข็งตัวเพราะว่าเขาจะมีอาการเกร็งตลอด
แล้วเราเอากำลังใจมาจากไหน
ก็จากลูก จากครอบครัวจากพ่อ
ลูก
จากน้องก็ต้องดูแลเขาในเมื่อเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูแลเขาให้ถึงที่สุด
เอาละครับวันนี้นะครับรายการ Hope นะครับเราจะมอบเงินให้กับน้องเบนนะครับ ไว้คอยนะครับดูแลตัวเองแล้วก็ไว้สำหรับ ซื้อนมซื้อของนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นกำลังใจให้น้องเบนคุณแม่และคุณตาในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนให้ก้าวต่อไปด้วยความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ช่วยให้ลูกหลานของเราไม่สูญเสียโอกาสทางการศึกษา
เติมเต็มความฝันของผู้ด้อยโอกาสไม่ให้สูญสลาย
ร่วมปกป้องสิ่งแวดล้อมไม่ให้สูญหาย
ดูแลรักษาศิลปวัฒนธรรมไม่ให้สูญสิ้น
สิ่งดีๆเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่ได้รับจากน้ำใจของคุณทุกๆคน